ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายประจำเดือนมิถุนายนให้กับทุกคนได้ดูกัน บอกเลยนะครับว่าซีรีส์วายเนี่ยจบไปเยอะมากๆสำหรับเดือนที่ผ่านมาทำให้จำนวนซีรีส์วายนะครับที่ออกอากาศอยู่ณตอนนี้เนี่ยน้อยมากๆ แต่แน่นอนครับถ้าเกิดมีเรื่องเก่าจบไป ก็จะมีเรื่องใหม่กับทุกคนเนี่ยได้รับชมกันอยู่ตลอด ซึ่งวันนี้นะครับเรนก็จะมาอัปเดตว่ามีซีรีส์วายเรื่องไหนบ้างนะครับที่จบไปแล้วมีอะไรที่ออกอากาศอยู่ณตอนนี้แล้วก็มีเรื่องไหนบ้างที่มาใหม่ ก่อนอื่นนะครับตามธรรมเนียมของเราเนี่ยก็จะมาพูดถึงก่อนนะครับว่าเดือนที่ผ่านมานะครับมีซีรีส์วายเรื่องไหนที่จบไปแล้วบ้าง บอกเลยนะครับว่าเยอะมากๆ มีทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกันครับ เริ่มจากแล้วแต่ดาว Star in My Mind แอบหลงรัก The Series Secret Crush on You Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้ม ซิทคอมมายรักเดียว Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ What's Up Man รักวุ่นวายในรถแซบพินัยกรรมกามเทพที่ปิดลาชีวิตและ That's My Candy นาย Candy ของฉัน บอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน มีมุมมองความรักที่มีความแตกต่างกัน ยอมรับว่าบางเรื่องนะครับก็ทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเรนกลับรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ฟินแล้วก็ไม่ได้อินเท่าไหร่ แต่บอกเลยนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ฟินมากๆนะครับอย่างเช่น Cutie Pie Series แล้วแต่ดาวแล้วก็แอบหลงรัก แล้วก็พินัยกรรมกามเทพนะครับเรนว่าซีเรื่องนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากฟินฉ่ำปอดประหลอดแต่แล้วก็มีมิติทางด้านอารมณ์ที่น่าสนใจมากๆ ใครที่มองหาซีรีส์วายที่จบครบตอนแล้วก็อยากจะดูรวดเดียวจบเนี่ยเรนว่าซีเรื่องนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจมาก มาต่อที่ซีรีส์วายนะครับที่กำลังออกอากาศอยู่ณตอนนี้กันบ้างสำหรับเดือนนี้นะครับจะมีทั้งหมด 7 เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรนก็จะไล่เรียงไปตามวันเหมือนเดิมเช่นเคยนั่นเอง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง Triage The Series ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 22 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน S Play และเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 3 SD เหมียวเอียอัพน้องเหมียวในห้องผม ออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 20นาฬิกา30 นาทีทางแอปพลิเคชัน S Play คุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI Close Friend โคตรแฟนซีซั่น2 ออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Viu แอบจองรัก My Secret Love The Series ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22นาฬิกา55 นาทีทางช่อง 3 SD และรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube YN Channel La Cuisine เมนูลับฉบับแก้มยุ้ยออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 23นาฬิกาทางช่อง9 MCOT SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV และ KinnPorsche The Series ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 23นาฬิกาทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI ปิดท้ายด้วยซีรีส์วายมาใหม่ประจำเดือนนี้กันบ้าง บอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ และเรนเชื่อว่าหนึ่งในเรื่องที่เรนจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างรอคอย แต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนบ้างนั้นเรนก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องขั้วฟ้าของผม Sky in Your Heart ซีรีส์วายจักรวาล Star and Sky แล้วแต่ดาวขั้วฟ้าของผม กับเรื่องราวของหมอขั้วฟ้าที่ต้องขึ้นดอยแบบเฉพาะกิจทำให้ได้เจอกับปินครูอาสา การเจอกันของคนแปลกหน้าได้นำพาหัวใจเปลี่ยนไปตลอดกาลโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน ต่อด้วย Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือ ซีรีส์วายเซ็กซี่โรแมนติกเรื่องราวของนายกับดาวเหนือ ทั้งสองคนต่างเดินทางมาพักใจที่รีสอร์ทเพราะผิดหวังจากความรักด้วยกันทั้งคู่ทำให้พวกเขาเกิดความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกันช่วงข้ามคืน จนเกิดเป็นความหวั่นไหวทางใจโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีและรับชมแบบ uncut ทางแอปพลิเคชัน iQIYI เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน ต่อด้วยลายนางนารักของมาเฟีย Unforgotten Night ซีรีส์วายสายมาเฟียสุดแซ่บเรื่องราวของคิมชายหนุ่มที่ผิดหวังจากความรัก และต้องการใครสักคนมาโอบกอด และเพียงคืนเดียวก็ทำให้คิมรู้ความต้องการของตนเองว่าชอบแบบไหน และเป็นคืนเดียวที่ทำให้มาเฟียกมลไม่คิดจะปล่อยคิมไปเป็นของใครโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศในเดือนมิถุนายนทางช่อง GMM 25 ปิดท้ายด้วย Love Mechanic กลรักรุ่นพี่ ซีรีส์วายโรแมนติกดราม่า เมื่อมีรุ่นน้องมาจีบเพื่อน วีคนศรัทธาในชีวิตคู่จึงต้องออกลงการรุ่นน้องอย่างมาร์กออกจากเพื่อน แต่ความผิดพลาดดันเกิดขึ้น เมื่อวีเผลอไปมีอะไรกับมาร์กหลังจากที่มาร์กถูกปฏิเสธมา และมันควรจะจบที่คืนนั้น แต่วีดันไม่หยุดยุ่งเกี่ยวกับมาร์กและมาร์กเองก็ดันไปชอบวีทั้งที่รู้ว่าวีมีแฟนอยู่แล้วและรักแฟนมาก เลยกลายเป็นความรักระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศในเดือนมิถุนายนทางแอปพลิเคชัน WeTV เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไป บางเรื่องนะครับก็มีข้อมูลที่ชัดเจนเนาะบางเรื่องก็รอการประกาศแบบเป็นทางการ ถ้าเกิดเรนได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับก็จะรีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย